จัดกระเป๋าไปเที่ยวจีนกับน้องหมา จะเดินทางแล้วมาจัดกระเป๋ากัน เจเจจะพามาดูว่าเวลาเจเจพา Moonbin ไปเที่ยวต่างประเทศ เจเจจัดกระเป๋าให้ Moonbin ยังไงบ้าง เฮ้ย เอานี้ไปด้วยได้ไหมอะ ไปไหมอะ นะคะ ก็คืออาหารของ Moonbin เราไปกัน 6 วันนะคะ เราก็เอาไปหมดเลย แต่ว่าเวลาไปเที่ยว Moonbin บางทีชอบไม่ยอมกินข้าวนะคะ แล้วก็ขนม ขนมไข่นะ ขนมไข่นะวู้ ขนมนะคะ เอาไว้หลอกล่อเวลาถ่ายรูป ถึงแม้เวลาล่อแล้วก็ไม่ยอมถ่ายอยู่ดี อันนี้ก็คือเหล่าแพมเพิร์ส อันนี้แพมเพิร์สใส่เอาไว้นะคะ เวลาขึ้นเครื่องบินก็ใส่แพมเพิร์สเอาไว้ ฉี่ก็จะได้ไม่เหม็นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทำความสะอาด อันนี้ก็จะเป็นที่แปรงฟันเอาไว้ทำความสะอาดฟัน จะได้หอมๆ นี่ด้านในเราก็จะเอาไปใส่ไว้ในถุงซิปนะคะ เอาไปแค่นิดนึงก็พอ ไม่งั้นมันจะหนักเกินนะคะ ก็เป็นที่เช็ดตา เอาไว้เช็ดคราบน้ำตา จะได้หล่อๆ ยังไงล่ะ ก็ใส่ถุงซิปไปแค่นิดหน่อยเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น dry shampoo นะคะ เป็นโฟมเอาไว้ทำความสะอาดให้หอม เวลาไปเดินเล่นจะได้ไม่เหม็นไง เป็นสเปรย์นาโนนะคะ เอาไว้ฉีดเวลามีแผล มียาละลายเสมหะ ยาขยายหลอดลม เตรียมยาเข้าไปเผื่อๆด้วยนะ อันนี้ก็เป็นยาเคลือบกระเพาะนะคะ คือที่เราจะต้องเตรียมยาไปด้วย เพราะว่าบางทีน้องอาจจะเกิดอาการแบบท้องเสียหรือไม่สบายระหว่างทริปได้เนาะ แล้วเราอาจจะไปหาซื้อยาที่นู่นได้ลำบาก ยาก็เลยสำคัญมากๆนะคะ ก็จะเอาโปรไบโอติกส์ไปด้วยนะคะ จะได้ขับถ่ายคล่อง เดี๋ยวไปแล้วไม่อุด แล้วก็หวี เฮ้ หวี หวี หวีขนจะได้หล่อๆ
และของสำคัญก็คือกระเป๋าใส่น้องหมา tie-in หนึ่งกลุ่ม นี่คือกระเป๋าของ Mooney Style นะคะ ทริปนี้มายจะเอารุ่น Fly High พาน้องขึ้นเครื่องบิน แล้วก็เอารุ่น Always Together เอาไว้เวลาพาน้องเดินเที่ยวในเมือง จะต้องเก็บกระเป๋า Always Together พับเอาไว้ในกระเป๋าเดินทางเราก่อน ซึ่งกระเป๋าก็สามารถพับได้แบบแบนเรียบไม่กินพื้นที่กระเป๋าเดินทางเลย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกเคล็ดลับการจัดชุดพาน้องหมาไปเที่ยวต่างประเทศ match look กับเจเจ ติดตามด้วยนะคะ